คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้ก็มาเจอกันหน้าเกมสาวถ้ำนะทุกคน เมื่อวานนี้ก็คือเล่นสาวถ้ำไปแล้วคือแบบว่าโคตรเกลือนะทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาจัดหน่อยนะ เพราะว่าจริงๆช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์อ่ะ อ่ะ ไม่มีเกมสาวถ้ำหรอกนะ แต่ว่ามันอยู่ในช่วงเวลาไง ไหน ไหน อ่ะ คุณอะไรก็ได้แจ้งเข้ามานะ เที่ยงยี่สิบ อ่ะ ไม่ใช่ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ถึงเที่ยงยี่สิบนะทุกคนก็เวลาประมาณนี้เนาะ แต่ว่าไม่มีเกมสาวถ้ำนะ อ่ะ เราก็จะมาเล่นในช่วงเวลาของมันละกัน เราจะมาแก้แค้นมันสักนิดนึงนะทุกคน อ่ะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ น้องจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะทุกคน ไป let's go โอเคค่ะทุกคนเราก็มาหน้าเกมแล้วนะ วันนี้พกทุนมาที่ สองร้อยหก บาทนะทุกคน ก็นะเมื่อวานห่างหายไปนะทุกคน ก็เสียนะทุกคน โอ้โห เสียยับค่ะบอกเลย สาวถ้ำไม่รู้วันนี้จะเสียอีกหรือเปล่า ไม่ ไม่ได้ไอ้นี่เลยนะ เมื่อคืนนี้ก็คือเสียแล้วก็คือเลิกเล่นไปเลย เพิ่งจะมาเล่นเนี่ย น้ำเงิน อื้อหือ น้ำเงิน อื้อหือ โอ้โห เขียวมาช่องสอง เออ อุ้ย โอ้โห อื้อหือ มา มาเถอะ กูขอละ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย อื้อหือ โอ้โห ว้าวรัวๆนะทุกคน เออ อื้อหือ เสียดายไว้ มา โอ้โห อีกแล้วมั้งกูว่าวันเนี้ย เสียอีกแล้ว เหลือสามสิบ หมดแล้ว อุ้ย อุ้ย ยังได้ไปต่อนะทุกคน ได้มาแปดสิบ เออ โอ้โห อุ้ย อุ้ย <laughs> นึกว่าจะหมดแล้วนะทุกคน โอ้ย ตายตาย โอ้โห ถึงขีดเส้นตายแล้วนะทุกคน ห้าสิบบาท คิว อื้อหือ คิวมาช่องหนึ่ง คิว คิวด้วย โอ้ อืม ไอ้เขียวไปดิ อุ้ย ไอ้หน้าม่วง เอ้ย ไม่ใช่หน้าม่วง <laughs> อุ้ย เหี้ย สี่ร้อย ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย โอ้ย สี่ร้อย ทุกคน ไอ้เหี้ย scatter อีก โอ้โห ลงมา ลงมา ขอเถอะ โอ้โห อื้อหือ โอ้โห โคตรฉิวเฉียดทุกคน โอ้โห เกือบหมดแล้วนะเมื่อกี้ อ่า มาขอเถอะ โอ้โห กริบเลยอย่างเงียบดิเพื่อน นั่นแหละ สิบมาช่องหนึ่ง เออ เออ เจไปดี ไอ้หน้าม่วงมาช่องหนึ่ง อื้อหือ ก็ยังดีนะที่ได้สองร้อยอะ ก็รอดตายไปแล้วนะทุกคน โอ้โห โอ้โห แตกไหนเนี่ย โอ้โห เฮ้ย อื้อหือ นึกว่าจะแตกในซะแล้ว อืม จบแล้วนะ เจ็ดร้อย ก็โอเคแล้วทุกคน เพราะว่าเราแตกนอกไปอีกเนาะ อ่ะ ไปต่อเลยนะทุกคน ถ้ากดไปสักพักแล้วมันแบบ มันดูเกลือๆนิดหน่อยนะ แล้วก็ค่อยเลิกเนาะ ก็ อ่ะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ โอ้โห อย่าบอกนะว่าเข้าอีกแล้ว <laughs> เจ ช่องหนึ่ง อื้อหือ อย่าบอกนะว่ารอบนี้เกลือ เอ้ยหน้าน้ำเงิน โอ้ จบแล้ว ร้อยสามหก โคตรเกลือเลย สู้กันต่อไปอีกสักนิดนึงละกันนะทุกคน ดูเหมือนว่าวันนี้น่าจะ ไหลอยู่นะ หมกนะ จะแบบว่าถ้า สมมติว่า อ่า มันเหมือนแบบ มันไหลวันต่อวันอะทุกคน ถ้าสมมติว่าวันนี้เราเล่นใช่ไหม แล้วมัน มันไม่ไหลเลยใช่ไหม แม่งคือแดกยับอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เลิกเล่นไปเลยนะ ก็ค่อยมาเล่น ค่อยมาดูต่ออีกทีคือวันถัดมานะทุกคน เพราะว่าเท่าที่สังเกตดูก็คือ วันนี้มันไม่ให้ใช่ไหม ก็ วันถัดมามันก็จะให้อะไรประมาณเนี้ย เออ ไม่รู้นะ เท่าที่สังเกตนะ ทุกคนก็ลองไปสังเกตดูแล้วกันนะว่า มันใช่หรือเปล่า แต่ส่วนตัวหมกมันเป็นอย่างนั้นไง เออ ก็คือเมื่อวานมัน อื้อหือ ยับเลยนะทุกคน ก็คือเลิกเล่นไปเลย แล้วค่อยมาเล่นวันนี้ ก็อย่างที่เห็นนะทุกคนก็ค่อนข้างไหลอยู่ แต่ว่า ก็ไม่ได้ไหลดีขนาดนั้นเนาะ อ่ะ พูดไปพูดมาตังเหลือพัน พันหก อื้อหือ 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 เคมา อื้อหือ เค เฮีย โอ้โห โอ้โห เสียดายเจ เฮ้ย ถ้าทุกคนจะเล่นเบ็ดสูงอย่างเงี้ยนะ ทุกคนต้องรับความเสี่ยงที่มันจะเสียให้ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากดตามแล้วมันจะได้ ทุกครั้งนะทุกคน อะ บางทีเราก็ปรับขึ้นปรับลงบ้างนะ อือหือ แต่ดูเหมือนว่า จะเกลือนะตอนนี้ โอ้โหเคเฮียเก้าร้อย ช็อตเดียวเลยเค หนึ่งพัน เล่น bet สูงมันก็มีโอกาสที่จะได้มากกว่าเล่น bet ต่ำนะ ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าโอกาสที่มันจะแตกมากกว่านะทุกคนก็ หมายถึงว่า ประมาณว่า ถ้ามันแตกมันก็มีโอกาสที่จะได้เยอะกว่า bet ต่ำนะอะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าเนาะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าถ้ากดไปต่อนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือว่ามันจะได้นะ ก็เอาแค่นี้ละกัน ก็ค่อยเล่นใหม่ละกันเนาะ ก็เอาแค่นี้ถอนออกไปก่อน อ่ะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ น้องก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย